ปกชุมชน แล้วก็เขาก็ไปดูว่าใคร ว่างงาน นะครับในชุมชนนั่นแหละ ก็ให้มาเป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับรถจัดการขยะก็มีรายได้มันก็ นอกจากแก้ปัญหาเรื่องความสะอาดแล้วเนี่ย ก็ยังแก้ปัญหาทำให้มีคนมีงานทำด้วยนะก็ไม่เลวนะครับ สองเนี่ยเขาก็มีการจัดการนะขยะรณรงค์เรื่องการลดขยะ ดีไหมผมว่าดีนะ คือ หลังจากการกระจายอำนาจเนี่ยสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการขยะแล้วปรากฏว่า ขยะที่ขนมาเนี่ย มันลดน้อยลงฮะ ไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าเขาพอชุมชนจัดการขยะกันเองปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการรณรงค์ใช่ไหมครับรณรงค์เพื่อให้ขยะน้อยลงใครอยากจะไปเก็บขยะเยอะๆแล้วฮะ ขยะน้อยลงก็ดีสิ ขยะน้อยลงมันก็เกิดประโยชน์ว่าต้นทุนมันก็ต่ำลงเนาะ ไม่ต้องมีคนก็ทำงานน้อยเวลาน้อยลง นะครับรถเที่ยวรถที่จะต้องไปรับขนขยะไปทิ้งอะไรมันก็ถูกลงเอาขยะไปฝังนี่เอาไปทิ้งนี่เสียตังค์นะ แล้วเขาก็โอ้ชุมชนก็ฉลาดมากเลยไอ้พวกขยะพวกอินทรีย์ทั้งหลายพวกเศษอาหารเอาไปทำพวก EM ทำพวกอะไรเงี้ย ทำปุ๋ยอย่างเงี้ย สุดยอดนะเห็นไหมพอคุณเริ่มเข้าสู่การกระจายอำนาจซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการเพื่อจะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันสมบูรณ์ที่คุณต้องกระจายอำนาจอย่ากอดอำนาจไว้ มันเป็นเทคโนโลยีหนึ่ง ไอ้พวกกอดอำนาจไว้เนี่ยมันจะคอร์รัปนะครับ มันจะฉ้อฉลนะฮะ พอคุณมีอำนาจกอดไว้คนเดียวอะไรเงี้ยมันจะเริ่มฉ้อฉลคุณต้องเพื่อจะทำให้เกิดมีประสิทธิภาพแล้วลดความฉ้อฉลคุณต้องพยายามกระจายอำนาจให้มากๆ แต่ว่าต้องมีระบบตรวจสอบถ่วงดุล นะครับไอ้อย่างเงี้ย มันก็จะช่วย ทำให้ประสิทธิภาพนั้นมันดีขึ้นต้นทุนถูกลง ชาวบ้านก็รู้สึกดีว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถปกครองส่วนมากดูแลไม่ปกครองสามารถดูแลชุมชนของตัวเองได้ดีมีความสุขมีความภูมิใจเดินเหินไปไหนเนี่ยชุมชนเนี่ยมันดีขึ้นมันสวยขึ้นสะอาดขึ้นมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาสังคมน้อยลงถ้ารัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐส่วนกลางหรือรัฐท้องถิ่นเนี่ยสนับสนุนให้ชุมชนหรือชาวบ้านเนี่ยได้มีส่วนร่วมเนี่ยงานมันลดน้อยลงนะแล้วมันจะแก้ปัญหาเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่นมันมีปัญหาเรื่องคนเยาวชนในพื้นที่มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเรื่องแบบอะไรเป็นคุณแม่วัยเด็กอ่ะยังละอ่อนอยู่เลยอ่ะแต่ว่า ตั้งครรภ์ละมีลูกแล้วเราต้องเลี้ยงดูดูแลอะไรเงี้ยไอ้ชุมชนก็จะเข้าไปดูแลแต่ว่า ชุมชนมันดูแลได้ดูเองไม่ไหวมันก็ต้องมีการสนับสนุนส่วนหนึ่งจากรัฐนะ อะไรทำนองนี้ เห็นไหมว่า ไอ้การมีส่วนร่วมมันดีจริงๆมันอาจจะเอะอะโวยวายนิดนึงนะดูเสียงอึกกระทึกคึกโครมหน่อยแต่ว่าประชาธิปไตยเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้แหละ มันก็ความเห็นเยอะหน่อย หลังจากแสดงความเห็นแล้วมันเคลียร์แล้วตกแล้วเนี่ยมันก็ตั้งหน้ามันก็ไปถูกไปทิศทางใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไปทำอะไรเสร็จไปผิดทิศทางแล้วก็ไปทะเลาะกันเอาข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ ผมว่ามันไม่เหมือนกัน นะเดี๋ยวเรื่องการจัดการน้ำรัฐบาล 3.5 แสนล้านบาท อาจจะมีคนออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็พยายามที่จะล้ม นะแต่จริงๆนะเขาไม่ได้ถึงขนาดอยากจะล้มนะ พูดแทนนิดนึง ถ้าที่ผมฟังดูแล้วเนี่ยเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเขาอยากให้มันกระบวนการเนี่ยมันโปร่งใส มีการทำประชาพิจารณ์ นะครับคือเขาก็อยากจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแหละไอ้คนที่ไปประท้วงเนี่ยผมก็พอรู้จักกันอยู่บ้างแล้ว พอติดตามสิ่งที่เขาพยายามเสนอจริงๆเอาเวลาไปแกะจริงๆนะไอ้พวกนี้ไม่มีอะไร มันอยากเห็นกระบวนการที่มันโปร่งใสอ่ะ เขาก็บอกว่าทำไมคุณไม่ประชาพิจารณ์ รัฐบาลก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาพิจารณ์แต่ว่าต้องทำผ่านกระบวนการนี้ไปก่อนเดี๋ยวประชาพิจารณ์เอาข้างหน้า อะไรทำนองนี้เห็นไหม มันเป็นประเด็นทางเทคนิคอ่ะ สุดท้ายคุณต้องให้มีประชาพิจารณ์มีส่วนร่วมอ่ะ หรือประชาชนบอกว่าทำไมคุณทำลงทุนเช่นเยอะไปทำเรื่องนี้มันสามารถทำอีกแนวทางหนึ่งใช้งบน้อยกว่าประหยัด ไอ้อย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราถกเถียงกันน่ะ เวลารัฐบาลไปคิดอ่านทำเอาเองอ่ะ มันฟังไม่พออ่ะ มันฟังไม่พอ เพราะว่ารัฐเองก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญแต่ก็ประชุมไปเยอะมากนะครับ คณะของคุณปลอดประสบนี่ประชุมกันหนักมากแล้วก็เอาผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะถามว่าไอ้คนที่มาประชุมแล้วเสนอผลักดันทำโมเดลถามว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญไหมโอ้โหไอ้พวกนี้เชี่ยวชาญจริงๆ เป็นเซียนนะแล้วไม่ใช่ธรรมดานะไปศึกษาดูงานทั่วโลกจะจัดการให้ได้เลย คือนำเข้าความรู้ระดับโลกนะไม่ธรรมดานะไม่ซีซัวหรอก แต่ว่ามันขาดการมีส่วนร่วม ผมพูดอย่างนี้ขัดแย้งไหม ผมคิดว่าจริงๆมันไม่ได้ขัดแย้งกันสักทีเดียวนะมันสามารถบูรณาการร่วมกันได้ แต่ว่า รัฐ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังเป็น 2.0 อยู่เลย ยังเป็นระบบรับเหมาทำเป็นประชาธิปไตยแบบ 2.0 เป็นประชาธิปไตยแบบตัวแทน เมื่อได้รับมอบอำนาจฉันทามติเป็นตัวแทนเป็นผู้แทนแล้วเนี่ยมีเสียงส่วนใหญ่แล้วก็เดินหน้าลุยแหลก ผมคิดว่าถ้ารัฐเข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้ มองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีเนื้อหาสาระมีความเป็นมาเป็นไปเนี่ยที่มันมากกว่าการ เขาเรียกอะไรการอคติทางการเมืองหรือความพยายามในการล้มล้างทางการเมืองแต่มองเห็นว่ามันมีสัญญาณบางสัญญาที่เขากำลังจะพูดบอกว่าเขาต้องการมีส่วนร่วม อ่ะ สมมติคุณบอกว่าไอ้ผู้ที่มาตะโกนโวยวายมันไม่รู้เรื่อง มันไม่มีความรู้จริง ก็ ให้ไปต่อสู้กันในเวทีที่มันทำให้มีสามารถอธิบายได้ว่าคนที่มาเรียกร้องนี้เขาไม่รู้จริงจริงๆหรือทำไมเราไม่ดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วมจนทำให้เขาเข้าใจวิธีคิด หรือมองเห็นว่าผู้เชี่ยวชาญเขาออกแบบมันมีเหตุผลยังไงจะต้องออกแบบแบบนี้ เห็นไหมครับ ไม่ยากนะคนพวกนี้มีอยู่ไม่กี่ร้อยคนน่ะ ดึงเข้ามา กระบวนการก็อาจช้าหน่อยแล้วก็จัดลงไปครับดีงบประชาสัมพันธ์อะไรทั้งหลายลงไปตั้งเป็นร้อยล้านนะ หลายร้อยล้าน แต่ทำไมไอ้กระบวนการมีส่วนร่วมแบบนี้รับฟังแบบนี้เราอดทนแบบนี้เราถึงไม่มีความอดทนพอหรือไม่เปิดโอกาสให้มีกระบวนการแบบนี้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่ไปคุยกัน 2-3 ชั่วโมงเรียกมาคุยกัน 2-3 ครั้งแล้วก็จบไป นี่แหละที่ ผมพยายามจะบอกอ่ะ ผมกำลังจะบอกว่ามันต้องไปสู่สิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมจริงๆดังนั้นเนี่ยหากรัฐ ไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยหรือวันคราวหน้าประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล ถ้ายังอยู่ในรูปแบบของ นักการเมือง 2.0 อยู่เนี่ยไม่รอดหรอกครับ ผมบอกไว้ก่อนว่านักการเมือง 2.0 เนี่ยจะถูกภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนจำนวนมากเนี่ย เขาก็จะต่อสู้ฮะ เพราะว่าทิศทางมันเป็นแบบนี้มันเป็นทิศทางแบบประชาชนมันเป็นทิศทางของการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมในทุกเรื่องนะฮะอย่างเรื่องการจัดการป่าเนี่ยที่ผมเคยพูดไปทีแล้วใช้งบประมาณ 10,000 ล้านนะจัดการป่าฟื้นฟูป่าแต่ว่าไปให้กรมป่าไม้จัดการ คำถามผมคือว่า ถ้าเรื่องนี้ให้ประชาชนจัดการน่ะแล้วเรามาฟังประชาชนว่าที่เขาดูแลป่าอยู่ใกล้ชิดป่ามีวิธีการเทคโนโลยีในการดูแลป่าเนี่ย ทำให้ป่าไม้มันดีขึ้นน่ะ ทำยังไงจริงเหรอเวลาเราจะทำเทคโนโลยีในการอะไรฟื้นฟูป่าเนี่ยก็คือการไปปลูกต้นไม้ไอ้การปลูกต้นไม้เนี่ยมันดูเหมือนใช่ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณปลูกต้นไม้คุณใช้งบเยอะนะครับ แล้วคุณปลูกไปมันรอดหรือเปล่าอ่ะ แล้วปลูกมาแล้วมันเป็นป่าจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบต้นไม้เชิงเดี่ยวต้นไม้เหมือนกันเข้าแถวกันอะไรที่ผมเคยพูดอะไรเงี้ย แล้วไปดูชาวบ้านสิครับว่าทำยังไงฮะก็ปลูกมั่งดูแลมั่งช่วยกันควบคุมฮะไฟป่ามั่ง นะไม่ให้คนเข้าไปทำลายอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ทำให้ป่ามันดีขึ้นเลยฮะเพราะถึงแม้เราไม่ปลูกป่าไม่อะไรนะฮะต้นไม้มันก็ขึ้นอยู่แล้วฮะงั้นคีย์สำคัญมันอยู่ที่การดูแลป่าฮะ ถามว่าจะเข้าไปแทรกแซงไปปลูกเสริมดีไหมก็ดีแต่ว่าต้องปลูกเสริมเฉพาะที่เป็นจำเป็นนะฮะ ต้องเป็นต้นไม้ที่สอดคล้องฮะ ถ้าเราต้องการที่จะฟื้นฟูป่าด้วยการเหตุผลว่าต้องการทำให้การกักเก็บน้ำอยู่บนเขาเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องปลูกต้นไม้ที่มันสอดคล้องฮะ เราก็คิดในมุมเศรษฐศาสตร์ด้วยครับ ไม่ใช่ไปทำฝายแมวอยู่ก็ได้ไปถึง6 เดือนแล้วก็พังอะไรเงี้ย แล้วก็ทำฝายแมวอีก มันจะรอดเหรอครับถ้าทำกันแบบนี้แล้วมันไม่เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหรอ คุณให้ประชาชนมีส่วนร่วมแต่คุณให้เขามีส่วนร่วมแบบพอเป็นพิธีอ่ะ แต่ทำไมคุณไม่พัฒนาให้เขาดูแลเลยฮะ ไอ้งบหมื่นล้านเนี่ยถ้าประชาชนดูแลนะแล้วจัดกระบวนการนะแล้วมีระบบรัฐเข้าไปแค่ตรวจสอบนะฮะ ตรวจสอบโอ้ถ้าทำได้นี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะผมรับประกันเลยว่ามันเก็บน้ำได้มหาศาลเลยฮะ หรือแม้แต่การสร้างเขื่อนการอ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ย มันมีวิธีการนะครับในการที่มันเป็นข้อเสนอของภาคประชาชนแล้วเขาก็เชื่อนะ เขาก็เชื่อขาดใจเลยว่าเขาสามารถจัดเก็บน้ำจัดการน้ำเนี่ยได้ดีกว่าที่โมเดลที่พวกวิศวกรทำกันนะโดยการสร้างเขื่อนและสร้างเขื่อนอีกอะไร ไอ้อย่างนี้มันต้องเปิดโอกาสให้เขาสู้นะ แล้วเราควรจะเรียนรู้จากเขาอ่ะ ไอ้อย่างนี้ไหมแบ่งกันทำส่วนหนึ่งคุณไปทดลองทำอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแนวทางแบบที่พวกนักวิชาการทำกันอะไรเงี้ยแบ่งกันนี้แล้วก็ประเมินผล ทดสอบประเมินผลกันอย่างแฟร์ๆแล้วก็เรียนรู้พร้อมกัน แบบไหนดีกว่าแบบไหนเหมาะสมไหนมากกว่าในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือ เนี่ยไอ้ที่ทะเลาะกันอยู่กลุ่มที่มาเคลื่อนไหวพีมุกก็ประมาณนี้แหละ คุณก็เปิดโอกาสให้เขามาร่วมสิครับ มาคิดมาอ่านอ่ะ เอาเป็นเอาตายเลยฮะเราเอานักวิชาการอะไรไปอัดเลยฮะ เปลี่ยนกันตอนเนี้ยพวกที่เขาเคลื่อนไหวเขาก็อัดฝ่ายวิชาการใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็สับกันนะฮะให้ชาวบ้านนำเสนอแล้วเนี่ยกลุ่มภาคประชาชนที่เขาบอกอย่างมีส่วนร่วมเขาเสนอมาผู้ฝ่ายวิชาการก็ตามไปอัดเลยฮะเขาไปไม่ใช่อัดฮะคือไปตั้งคำถามตรวจสอบว่าเอ๊ะไอ้โมเดลนี่มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เนี่ย ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมแหมวันนี้ว่าจะคุยเรื่องการประเมิน สถานการณ์ไม่ได้ประเมินนะฮะ เวลาถึงแล้วก็ เนี่ยแต่ผมกำลังจะพูดถึงไอ้เนี่ยไอ้ยุคสมัยที่หมดยุค นักการเมือง 2.0 น่ะประชาธิปไตยแบบตัวแทน อยู่ช่วงท้ายแล้วมันยังไม่คงไม่หมดยุคแต่มันช่วงท้ายแล้ว เราต้องคุยกันเรื่องแบบนี้มากขึ้นแล้วครับ เราต้องคุยกันแบบนี้มากขึ้นและเป็นรูปธรรมนะ มันต้องคุยไปพร้อมๆกันนะตั้งแต่เรื่องโครงสร้างกลไกทางอำนาจอันนี้เราก็ต้องคุยไป ส่วนที่เป็นเรื่อง รูปธรรมในประเด็นปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยมีเด็กๆเห็นไหมมีเด็กที่ออกมาเป็นพวก คณะนักเรียนที่ทำการเลือกปฏิรูปการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาเคลื่อนไหวจริงจังนะเด็กๆซีเรียสมากเลยและเด็กก็จะออกมาปฏิวัติเลยปฏิวัติการศึกษานะฮะ เด็กเขาไม่ยอมอยู่แบบในรูปแบบเดิมๆมันไม่ไหวแล้วระบบการศึกษามันห่วย เขาอยากมีส่วนร่วมเขาอยากแก้ไขฮะ เปลี่ยนรัฐมนตรีไม่รู้กี่คนแล้วฮะ ฟังเขาหน่อยไม่ได้เหรอฮะ ให้เขามีส่วนร่วมกับการศึกษาที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในระบบการศึกษาต้องไม่รู้กี่เป็น10 เป็น10 ปี20 ปี ให้เขามีส่วนร่วมหน่อยเถอะ ฟังเขามากๆฮะแล้วก็ถ้าทำการทดลองได้ให้เขาทดลองสร้างไอ้รูปแบบแบบนี้ขึ้นมาฮะ มันยากอะไรฮะ ผมถามหน่อยมันยากอะไร เนี่ย ประชาธิปไตยเป็นมีส่วนร่วมไม่ยากเลยฮะเพียงแต่ว่าเป็น concept ใหม่ เอานะครับ ผมถึงออฟฟิศแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตไปทานข้าวก่อน สวัสดีครับ